Three, two, one. คิกออฟเริ่มเล่นไปแล้วครับ ในจังหวะนี้ของทั้งสองสนามในคู่ชิงอันดับที่ 3 และคู่ชิงชนะเลิศ
วันนี้ได้เข้าชิงแล้วนะพ่อ วันนี้ได้เข้าชิงเลย
มาดูกันว่าทีมใดจะสามารถคว้าแชมป์ไปได้ในสนามนี้ แล้วก็เริ่มเล่นเหมือนกันโอเวอร์
สวย
ฟุตบอลสุริยา แล้วก็ใช้
เฮ้ย ได้
ยังอยู่
รอด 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 ถึง
บอลโยนยาวๆ มา
เอ้ย
แล้วก็ของทางด้านผู้รักษาประตูนะครับ ฟุตบอล เข้าซ้าย ซ้ายเข้าขวา ในจังหวะนี้แล้วก็ยังไม่ได้ ตั้งขึ้นใหม่ทางด้านผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเตะเข้าขวา แล้วก็โยกเข้าซ้าย ยังไง แล้วก็ย้อน แล้วก็ใส่ขวา ทางด้านผู้เล่นของโอเวอร์ เรียบร้อย เป็นทางด้านฟุตบอลที่ 2 คะแนน โอเวอร์คิกขึ้นมา อยู่ที่ทางผู้เล่นหมายเลข 9 หมายเลข 9 ยังไงไปต่อ แล้วก็ไปต่อในวันนี้โยนยาวขึ้นมา แล้วเป็นทางด้านผู้รักษาประตู โยนยาวขึ้นมา แล้วทางด้านผู้เล่นของฟุตบอย ฟุตบอยทำยังไงจังหวะนี้ แล้วก็ ผู้เล่นของ
สวย โอ้ย เหี้ย
แล้วก็ ของที่5-0คะแนน
โอเวอร์เฮดคิกมาครับ ตัวจี ตัวจีใส่ขวา
เอา
เรียบร้อยผ่านไปครับ โอเวอร์เฮดคิกนะครับไล่มาเป็น5-3นะครับ บอลได้ลูกนี้ใส่ขวา
โอ้ โอ้ย
โกมันเหลืออะไรขนาด
เป็นอย่างต่อเนื่องเปิดมา
เดินไปเลยเต้น
ตู้ เล่นอย่างต่อเนื่องโอเวอร์เฮดลงมาใส่ซ้าย
เต้นขึ้นสูงเต้น
บอลครับเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือ6 นาทีเท่านั้น เปิดยาวมาตอนนี้เอ้าลูกเดียวลุยหรือไม่ สับซ้ายสับขวา โยก ออก นี่9บอยเปิดมาตรงนี้ อยู่ที่ประตูยิงได้หรือไม่ยิงได้หรือไม่
ดี ดีมาก เอาบอลไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิด ดี เอาแล้ว
ใน5 นาทีสุดท้าย
ออก ดีมาก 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 ดี สวน โอ้ย นิดเดียว นิดเดียว โอ้ย
ลูกหนึ่งขอลูกหนึ่ง
โอ้ย สวย ไอ้ ซ้ำไอ้ย โอ้ยโอ้ยมาแล้ว โอเวอร์เฮด
โอ้ยออกนำไปที่8-5 คะแนน
ดักสวย มาแล้ว มาแล้ว ฟาวฟาวจาน
ผู้ตัดสินบอกว่าลูกต่อไปนะครับเป็นลูกเริ่มเล่นจาก
ลงลงลงมา ลงมา ดี ดีมาก เยี่ยม คือสุดท้ายคือสุดท้ายดัก อุ้ย สอง เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ ฟาว สวย หัน
จ้า
ฟุตบอยฟุตบอย
ออกออกออก ออกออกออก เท่าไหร่วะเสมอ
เรานำอีกลูกนึง
โอ้โห8-8-7ใช่ไหม
เราขอเวลา
87 วิ87 วิ
แล้วเริ่มเล่นมานะครับโอเว่นคิกยาวขึ้นมาแล้วหลุดออกสกัดหลุดออกข้างไป แล้วก็ เริ่มเล่นเลยนะครับโอเว่นคิก โอเว่นคิกข้างใน แล้วก็ลองซ้ายทีขวาทีแล้วก็เริ่มเล่นขึ้นมาแล้วก็ลองใส่ท้ายแล้วก็ผ่านหน้าผู้เล่นของฟุตบอย แล้วก็บอลอยู่ที่ทางโอเว่นคิกโอเว่นคิก
เฮ้ย
แล้วที่บอลในจังหวะนี้แล้วก็
ออกไปเลย
ทางด้านฟุตบอย
ออกไป
ฟุตบอยลองใส่ขวา
ดีมากไป
แล้วก็บอลหลุดออกข้างไป แต่เวลาที่เหลืออยู่1 นาทีกว่ามาดูกันว่าทางด้านฟุตบอยจะได้ช็อตไม่ช็อตหรือว่าไม่ช็อตเวลาที่เหลือ
ระวัง
แต่สกอร์ที่นำอยู่แค่
ระวัง
1 แต้มเท่านั้นแต่จังหวะนี้ลองใส่ขวาบอลหลุดออกหลังไปลูกเริ่มเล่นจากด้านผู้รักษาประตูแต่เวลายังเหลืออยู่30 วินาทีสุดท้าย แล้วก็เริ่มเล่นขึ้นมาอยู่ที่ด้านโอเวนคิกโอเวนคิกอยู่บอลทางด้านขวาแล้วก็บิดเข้าซ้ายไปแล้วได้ในจังหวะนี้แล้วก็ตบเข้ามาทางฝั่งซ้ายแล้วก็ลองใส่ขวา
โอ้ย
หลังไป แล้วก็ ผู้รักษาประตูเริ่ม
ลงมาลงมา
เดินคู่เดินมา
ลงมาลงมา เวลาจะหมดแล้ว ตัด ดี เวลาจะหมดแล้วยันให้อยู่
แล้วก็บอลไปที่ด้านฟุตบอย เลยครับผู้ชมจังหวะผู้รักษาประตูแล้ว
สวนสวนเลย
แล้วก็บอลอยู่ที่ด้านโอเวอร์เฮดคิกเอาบอลขึ้นมาทางริมเส้นแล้วก็
ได้
ออกข้างไป
เฮ้ยทำไมต้องนอกนะ จะหมดแล้วลูกไปตั้งเกมทำไม
แล้วก็เป็นบอลหลุดออกสนามไปเป็นลูก corner kick เวลาการแข่งขันเหลือ25 วินาทีสุดท้าย แล้วก็หลุดออก
ลงมาลงมาให้หมด
ทางด้าน
ลงมา ลงมาลงมา
อยู่ที่ด้านขวาอยู่ที่ด้านหมายเลข19
ระวังยิงไกล ตัด
อยู่ที่ด้านผู้เล่นหมายเลข19
ลงมา
แล้วก็ อยู่ที่ด้านผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูตีลงทางด้านขวา
ลงมา
แล้วก็
ดี
หมด